สวัสดีครับ มาต่อตอนที่ 2 นะครับ ในการแสดงที่อยู่สมาชิกในหน้า confirm ตะกร้าสินค้านะครับ ในคลิปก่อนหน้านี้พาจัดการหลังบ้านเรียบร้อยแล้วก็คือ เพิ่มนะครับ Input สำหรับใส่ที่อยู่เข้าไปก็คือการอัปเดตที่อยู่นั่นเอง แล้วก็มีการเพิ่มคอลัมน์เข้าไป 1 คอลัมน์ในตาราง tbl_member ก็คือคอลัมน์ที่ชื่อว่า m_address นะครับ เอาไว้ในการเก็บที่อยู่ของสมาชิก เพื่อต้องการเอาไปแสดงนะครับ ตอนที่เรามีการสั่งซื้อสินค้านะครับผม นี่ครับ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ออกมานะครับ มีการเพิ่ม Input เข้าไปในฟอร์ม แล้วก็มีการใส่สคริปต์เข้าไปนะครับ แก้สคริปต์ก็คือรับค่าจากฟอร์มนะครับ แล้วก็ไปใส่ข้อมูลนะครับใน Excel Statement ด้วยนะครับ ให้มีการอัปเดตที่อยู่ของสมาชิกนะครับผม ในตอนที่ 2 ครับ ผมจะพาเอานะครับที่อยู่ของสมาชิกไปแสดงหน้า confirm นะครับ ซึ่งหน้า confirm ของเราก็คือหน้านี้ครับ นี่ครับ ในตอนที่ 2 ผมจะพาเอามาแสดงจาก session นะครับ แสดงจาก session แล้วก็ในตอนที่ 3 ผมจะพา query ข้อมูลในหน้านี้เลยครับ confirm2.php แล้วก็เรียกข้อมูลของสมาชิกมาแสดงในหน้าฟอร์มนี้นะครับผม ในการจะเรียกข้อมูลมาแสดงที่เป็น session นะครับ เหมือนเดิมครับ หน้าไหนที่จะมีการใช้ session นะครับ เดี๋ยวขอปิดไฟล์พวกนี้ออกไปก่อนนะครับ หน้าไหนที่จะมีการใช้ session นะครับ ผมเราต้องมีการ start session ก่อน ก็คือเอาไว้บรรทัดบนสุดนะครับ แล้วก็ลอง print out มาดูครับว่าตอนนี้นะครับ เรามีการเรียกใช้ session ตัวแปรชื่อว่าอะไรบ้างนะครับ นี่ครับ save แล้วก็ refresh นี่ครับ ก็จะมีนะครับ session ที่เป็นสมาชิกนะครับ แล้วก็ตะกร้าสินค้านะครับ ส่วนที่เป็นสมาชิกนะครับ ตอนนี้เราสร้างไว้ 3 ตัวแปรด้วยกันก็จะมี m_id เป็น id ของสมาชิก m_name เป็นชื่อของสมาชิก แล้วก็ m level นะครับ เป็นสิทธิ์การใช้งานของสมาชิกนะครับ ในหน้า confirm ครับ สิ่งที่เราต้องมาแสดงก็จะมีชื่อนามสกุลที่อยู่อีเมลเบอร์โทร เพราะฉะนั้นการจะไปสร้าง session เพิ่มเติมนะครับ เราต้องไปเพิ่มโค้ดนะครับที่ส่วนของการล็อกอินนะครับส่วนของการล็อกอินนะครับ ผมจะลอง log out ไปก่อนครับแล้วก็ล็อกอินอีกรอบหนึ่งนะครับ ในส่วนการล็อกอินนะครับ เรามีการเรียกใช้ฟอร์มที่ชื่อว่า login.php นะครับ ซึ่ง login.php นะครับ อยู่ในโฟลเดอร์ online product แล้วก็ไฟล์ชื่อว่า login.php นะครับเราเปิดไฟล์นี้ขึ้นมาก่อนนะครับ ค่อยๆไล่ไปทีละสเต็ปนะครับ ไปที่โฟลเดอร์ออนไลน์ product แล้วก็ไฟล์ชื่อว่า login.php นี่ครับ ไฟล์นี้ครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมา แล้วก็ดูที่แท็กฟอร์มเปิดครับว่าในฟอร์ม login เรามีการ action ไปที่ไฟล์ไหน นี่ครับ เรามีการ action ไปที่ไฟล์ชื่อว่า chklogin.php หรือว่าไฟล์ check login นั่นเองนั้นครับเราก็เปิดไฟล์นี้นะครับ ไฟล์ check login ขึ้นมา นี่ครับ check login.php นะครับดับเบิลคลิกขึ้นมา จากนั้นครับให้เรามาโฟกัสตรงนี้ครับ ส่วนการสร้าง session นะครับ ส่วนการสร้าง session นี่ครับ ตอนนี้มี 3 คอลัมน์แล้วนะครับ มี 3 คอลัมน์แล้วนะครับ ข้างบนตรงนี้เรา select star from ความหมายคือมาทุกคอลัมน์ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้คือเราจะเรียกเฉพาะคอลัมน์ที่จะเอาไปแสดงนะครับในหน้า confirm ของเรานะครับ ในหน้า confirm ของเรานะครับ เพราะฉะนั้นขอล็อกอินไปดูอีกทีนึงครับว่าในหน้า confirm ของเราต้องการข้อมูลอะไรบ้างนะครับผมนี่ครับสั่งซื้อนะครับ ก็จะมีชื่อนามสกุลอีเมล เบอร์โทรนะครับ เพราะฉะนั้นเราไปดูที่ตารางสมาชิกด้วยครับ TBL member นะครับ ชื่อนามสกุลนะครับ มันจะประกอบไปด้วย 3 คอลัมน์ด้วยกัน ก็จะมีนี่ครับ m underscore f name m underscore name m underscore l name นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราจะทำให้ 3 คอลัมน์นี้ครับนะครับ อยู่ในตัวแปร session ตัวเดียวกันนะครับผมผมคัดลอกก่อนเลย m underscore f name นะครับ คัดลอกเสร็จนะครับ ผมเปิดไฟล์เช็คนะครับนี่ครับ เช็คล็อกอินขึ้นมานะครับเรามาทำตรงนี้ก่อนนะครับ เป็นชื่อของสมาชิกนะครับ เราก็ใช้วิธีการนะครับ ประกาศตัวแปร row แล้วก็วงเล็บเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ใส่ชื่อของคอลัมน์เข้าไป แล้วก็จุดนะครับสำหรับเชื่อมต่อตัวแปรนะครับ ได้ชื่อคำนำหน้าชื่อมาแล้วต่อไปเป็นนามสกุลครับ นามสกุลเราต้องมีวรรคสักนิดหนึ่งใช่ไหมครับ แล้วก็จุด single quote วรรค single quote แล้วก็จุดนี่ครับ แล้วก็ใส่คอลัมน์นามสกุลเข้าไปหลังจุดนี่ครับ ก็ใส่เป็น l name นะครับ ใส่ให้ถูกต้องนะครับที่ผมไฮไลท์ไว้นะครับ m underscore name นะครับ ความหมายคือเป็นชื่อของสมาชิก ซึ่งประกอบไปด้วย 3 คอลัมน์ ก็จะมี m underscore f name เป็นคำนำหน้าชื่อ M name นะครับ m underscore name เป็นชื่อของสมาชิกนะครับ มีจุดนะครับ เพื่อเชื่อมตัวแปร single quote วรรคเป็นการวรรคนะครับ ระหว่างชื่อกับนามสกุล 1 เคาะนะครับ แล้วก็เรียกคอลัมน์ m underscore l name ก็คือคอลัมน์ที่เก็บนามสกุลของสมาชิกนะครับ มาใช้งานด้วยนะครับผมนะครับ ตรงนี้เป็นนะครับชื่อของสมาชิกนะครับ เราสามารถคอมเมนต์ได้ครับ Member name นี่ครับ member name นะครับ จะคอมเมนต์หรือไม่คอมเมนต์ก็ได้ แล้วแต่เรานะครับผม การคอมเมนต์จะคอมเมนต์ไว้ในบรรทัดเดียวกันก็ได้ หรือจะเอาไว้ข้างบนก็ได้นะครับทำได้หลายแบบนะครับ แล้วแต่สไตล์ของเราเลยนะครับ ต่อไปครับ ก็จะเป็นที่อยู่อีเมลเบอร์โทรนะครับ เพราะฉะนั้นเรียกมาไว้เลยนะครับคัดลอกตัวนี้ไว้ก่อนครับ บรรทัด m_level ครับอีเมลที่อยู่เบอร์โทรนะครับ3อันนะครับ จากนั้นเราก็ไปคัดลอกชื่อคอลัมน์มานะครับ ถ้ากลัวลืมที่อยู่ก็คือ m_address นะครับผมคัดลอกไปครับ ถ้ากลัวพิมพ์ผิดนะครับนี่ครับ ที่อยู่นะครับ ต่อไปเป็นอีเมลเบอร์โทรครับ อีเมลก็ m_email นะครับ m_email คัดลอกมาใส่ข้างหน้าข้างหลังนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับเบอร์โทรครับ m_phone นะครับดับเบิลคลิกแล้วก็ Ctrl C ไปได้เลยนะครับสำหรับคัดลอกชื่อของคอลัมน์นี่ครับ เสียเวลากับมันนิดหนึ่งนะครับ เสียเวลากับมันนิดหนึ่งนะครับ จากนั้นครับเซฟครับเซฟเสร็จแล้วทำไงต่อนะครับเซฟเสร็จแล้วครับ เราจะลองล็อกอินนะครับขอ logout ไปก่อนนะครับ จะลองเช็คดูว่า ตัวแปร session ที่เราเพิ่มเข้าไปเมื่อกี้นะครับ มันทำงานได้ไหมนะครับ มันมีข้อมูลออกมาไหมนะครับคลิกล็อกอินอีกรอบหนึ่งครับ แล้วก็ล็อกอินไปในส่วนของสมาชิกครับ username password เหมือนกันนะครับนี่ครับ เข้ามาหน้านี้เสร็จแล้วครับ เราลองคลิกซื้อสินค้าดูครับนี่ครับ โฟกัสนะครับที่เป็น print r session ด้านบนนะครับว่ามีอะไรออกมาบ้างแล้วนะครับก็จะมี m_id นะครับเป็น id ของสมาชิกนะครับ m_name ครับเป็นชื่อของสมาชิก ซึ่งประกอบไปด้วยคำนำหน้าชื่อ ชื่อและก็นามสกุลนะครับผม m level ก็คือสิทธิ์การใช้งานนะครับ m_address ก็คือที่อยู่นะครับนี่ครับมาแล้วครับ ต่อไปครับ m_email ก็คืออีเมลของสมาชิก แล้วก็ m_phone คือเบอร์โทรของสมาชิกนะครับผมเราลองสั่งซื้อดูครับนี่ครับ มาหน้า confirm to.php เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ มาโฟกัสตรงนี้ครับ ที่เราได้ print r ตัวแปร session ไว้ เห็นไหมครับ มี ID มีชื่อนามสกุลนะครับ มี level มีที่อยู่ มีอีเมลเบอร์โทรนะครับ มีข้อมูลมาเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปครับ คือการเอามาแสดงในฟอร์มตรงนี้ครับอยากเอามาแสดงในฟอร์มครับ เราทำไงต่อครับ เราก็เปิดโค้ดไฟล์นี้ขึ้นมาครับ confirm to.php นะครับผม เปิดไฟล์ confirm2.php ขึ้นมา แล้วก็เลื่อนมาตรงฟอร์มนิดหนึ่งนะนี่ครับฟอร์มของเราสำหรับกรอกนะครับข้อมูลที่อยู่ชื่อที่อยู่เบอร์โทรอีเมลนะครับ มาที่ input แรกครับ ชื่อนามสกุลนะครับ เราก็ใส่ attribute เพิ่มเข้าไป1 attribute ครับ ชื่อว่า value ครับ หรือว่า value นั่นเองนะครับนี่ครับ value เท่ากับเราก็เปิด tag php แล้วก็ echo ตัวแปร session แล้วก็มีวงเล็บเหลี่ยม มี single quote ข้างใน ใส่ชื่อตัวแปรที่แสดงชื่อนามสกุลก็คือ m underscore name single quote แล้วก็ปิด วงเล็บเหลี่ยม แล้วก็ปิด semicolon แล้วก็ปิด tag php นะครับ จะได้หน้าตาแบบนี้ออกมานะครับ เดี๋ยวคัดลอกโค้ดไปไว้อีกหน้าหนึ่ง จะได้ดูง่ายๆนะครับ นี่ครับ จะได้หน้าตาแบบนี้ออกมานะครับ attribute value ครับ เท่ากับ double quote เปิด tag php echo นะครับ dollar sign underscore session มีวงเล็บเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ single quote ข้างใน m underscore name ก็คือชื่อตัวแปร session ที่เราสร้างไว้ในไฟล์ check login ก็คือไฟล์นี้นั่นเองนะครับผม นี่ครับ แล้วก็เปิดปิดแท็กนะครับ ให้ถูกต้องนะครับผม กลับมาอีกทีหนึ่งครับ ลอง save refresh ดูก่อนว่าชื่อนามสกุลแสดงแล้วหรือยังนะครับ Refresh ครับ เห็นไหมครับ แสดงแล้วนะครับ แสดงแล้วนะครับต่อไปครับ ที่อยู่อีเมลเบอร์โทร เอาใส่ให้ครบนะครับ วิธีใส่ให้ครบแบบรวดเร็วนะครับ ผมคัดลอกนี้เลยครับ value ครับนะครับ แล้วก็มาใส่แต่ละอันเอาไว้หลังสุดเลยนะครับ copy วางไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนนะครับ address เราก็เปลี่ยนเป็น m underscore address นะครับ ตามชื่อของ input เลยนะครับนี่ครับ แล้วก็อีเมลก็คือ m underscore email นะครับ เพราะว่าเราตั้งชื่อตรงกันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ m phone ครับนี่ครับ m phone นะครับผมใส่ให้ครบทุกอันนะครับโอเค ไล่อีกทีหนึ่งนะครับ input ที่เป็นชื่อนามสกุลเราก็เรียก session m underscore name มาใช้งานนะครับ address หรือว่าที่อยู่เราก็เรียก session ที่ชื่อว่า m underscore address มาใช้งานนะครับ อีเมลก็เหมือนกันเราก็เรียกตัวแปร session นะครับ m underscore email มาใช้งาน แล้วก็เบอร์โทรนะครับ เราก็เรียก session m underscore phone มาใช้งานนะครับผม แล้วก็อีกนิดนึงครับ ในฟอร์มนี้เราต้องมีการส่ง ID ของสมาชิกไปเก็บด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะทำเป็น input type hidden นะครับผมผมก็พิมพ์ input นะครับ แล้วก็ type นะครับ hidden นะครับ แล้วก็ name ครับ name คือ m underscore id เป็น id ของสมาชิก ส่วน value ครับ value ผมไป copy มาเลยแล้วกันนะครับ วางนะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อ session เป็น m_id นะครับผมเป็น input type hidden นะครับ ไม่ต้องให้แสดง แต่เราต้องส่งค่าไปด้วย แต่ก่อนที่เราจะส่งค่าไปนะครับ เราต้องปรับให้มันแสดงออกมาก่อนนะครับ เราจะได้ดูว่ามันเป็นข้อมูลที่ถูกต้องไหมนะครับ เราก็ปรับจาก type hidden เป็น type text ครับ นะครับเพื่อเป็นการเช็คข้อมูลนิดนึงนะครับ ถ้ามันมีข้อมูลออกมาแสดงถูกต้องตาม session ที่เรา print r ก็แสดงว่ามันใช้งานได้ และค่อยปรับคืนเป็น type hidden นะครับผม อ่ะ save แล้วก็ refresh เห็นไหมครับ ชื่อนามสกุลแสดงแล้วที่อยู่แสดงแล้วอีเมลแสดงแล้วเบอร์โทรแสดงแล้วและ ID ของสมาชิกก็แสดงเรียบร้อยแล้วนะครับ ID 2 นะครับผมเช็คจาก print r ข้างบนครับเห็นไหมครับ m underscore id ก็คือ2เห็นไหมครับ ข้อมูลตรงเป๊ะนะครับ ตามนี้ที่เราได้สร้างตัวแปร session นะครับ แล้วก็เรียกมาใช้งานในหน้า confirm to.php สำหรับแสดงที่อยู่ในการจัดส่งสินค้านะครับผมเมื่อเห็นว่าแสดงถูกต้องแล้วนะครับ ตรงนี้ครับที่เป็น ID สมาชิกเราก็ปรับเป็น type hidden ครับนะครับ ไม่ต้องให้แสดงข้อมูลนะครับ ผมซ่อนไว้แต่ส่งค่าไปด้วย refresh ครับเห็นไหมครับ แสดงเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยที่ข้อมูลเราไปสร้างไว้ในตัวแปร session นะครับ ที่อยู่ในไฟล์ที่ชื่อว่า chklogin.php นะครับ ซึ่งเป็นโค้ดของ php part ที่ 1 นะครับ เห็นไหมครับว่าเราสามารถเอา part 1 part 2 มาใช้ร่วมกันได้นะครับอ่ะโอเคนะครับสำหรับตอนที่ 2 นะครับ การเรียกข้อมูลสมาชิกมาแสดงนะครับในหน้า confirm นะครับ ในคลิปที่ 3 ก็จะเป็นการเรียกข้อมูลสมาชิกมาแสดงเหมือนกันครับ แต่จะใช้วิธีการ query ในหน้านี้ตรงๆนะครับ โดยที่เราจะไม่ใช้การสร้างตัวแปร session แบบนี้นะครับ พาทำทั้ง 2 แบบเลยนะครับ มันใช้ได้ทั้ง 2 แบบนะครับ ผมอยู่ที่ความสะดวกแล้วก็สไตล์ของเรานะครับ ผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ